Double kill. Double kill. Triple kill. Dominating.
และใช่แล้วครับที่คุณกำลังเห็นอยู่ตอนนี้ก็คือเกม Free Fire ที่มีการ collab กับ Jujutsu Kaisen หรือว่ามหาเวทผนึกมารครับต้องบอกก่อนว่าปกติเนี่ยผมเป็นคนดูอนิเมะเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับดูแต่พระเอกมันไม่เอาอะไรเลยนะฮะจนตอนนี้มันมันมันก็ไปไกลมากแล้วนะครับคือในมังงะนะมันไปไกลมากแล้วแต่ว่าในเมะมันยังไม่ได้ไปไกลขนาดนั้นนะครับก็ไม่ spoil แล้วกันคุณก็ไปตามดูเอาแต่ว่าเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่สนุกมากเรื่องหนึ่งของยุคเลยสำหรับ Jujutsu Kaisen นะครับหลายๆคนก็คงจะเบียวอาจารย์กันเป็นเรื่องตกกะปิใช่ไหม <laughs> ผมก็เบียวเหมือนกันครับคือพูดตรงนะคืออิตาโดริยูจินี่สำหรับผมมันมันไม่ใช่พระเอกอะครับผมมันต้องเป็นพระอาจารย์เท่านั้นอิตาโดริมันไม่ใช่แล้วแบบมันไม่ใช่อะมันต้องเป็นพระอาจารย์เท่านั้นนะครับแต่ก็นั่นแหละนานาจิตตังแล้วแต่คนชอบนะครับซึ่งไม่ต้องห่วงเดี๋ยววันนี้เนี่ยจะมาเล่นให้ดูว่าคนที่ไม่เคยเล่นสภาพมาเล่น day one อาการมันเป็นยังไงบอกเลยบันเทิง <laughs> จริงๆไม่ให้ day one ผมเล่นมาแล้ววันหนึ่งก่อนหน้านี้แต่ว่า มันเล่นไม่เยอะแล้วกันนะแล้วก็ปกติผมไม่ได้เล่นเกมอย่างนี้ในมือถือด้วยผมเล่นไม่ไหวจริงๆนะครับก็ลองเปิดใจแล้วเล่นดูเฮ้ยมันเล่นได้ว่ะเพราะจริงๆแล้วเกมนี้มันมีระบบ Aim Assist มาช่วยนะครับฉะนั้นมันจะไม่ได้ยากขนาดนั้นไหนๆก็มี collab อนิเมะที่ผมชอบแล้วเนี่ยก็เลยลองเลยครับซึ่งใช่ครับผมก็มีชุดพระอาจารย์โกโจเป็นที่เรียบร้อยครับเดี๋ยวแนะนำแพ็คให้ฟังเพื่อไม่ให้การเสียเวลาก็เริ่มเลยครับมาครับในฐานะคนไม่เคยเล่นเดี๋ยวเล่นให้ดูว่าคนไม่เคยเล่นเล่นมันเป็นยังไงได้แหละได้ได้ได้คือได้นี่คือส่วนใหม่ที่เพิ่มเข้ามานะก็คือเราต้องไปเก็บตัวพลังงานที่มันเป็นพลังงานคำสาปแล้วกันครับแล้วก็เอามาใช้ skill มาใช้อะไรต่างๆเนาะแต่เอาจริงๆนะไม่ค่อยได้กดหรอกครับจังหวะคือคือคือจะตายเอาซะก่อนมันลุ้นเอาซะกันว่าว่าผมจะอยู่ถึงไหนอะแต่ไม่รู้ผมผมผมใส่ชุดอาจารย์โกโจแล้วผมต้องรอดอะจังหวะนี้ ต้องไม่มีใครทำอะไรผมได้ผมต้องอึดถึกทนเฮ้ยมันเงียบสงบดีจังเลยอ่ะอันนี้คือโซนใหม่ครับมันก็คือ warp ที่โผล่เข้ามาในเกมเนาะจริงๆผมลองไปเจอ warp มาแล้วทีหนึ่งแหละเดี๋ยวผมพาวิ่งเข้าไปดูแล้วกันนี่นี่นี่ตรง warp สีม่วงๆนี่สมมติว่าโอเควงมันจะบีบใช่ไหมเราสามารถโดดไปมุมอื่นได้เช่นเนี่ยเราโดดไปมุมฝั่งนู้นได้ฝั่งนี้ได้อะไรแบบเนี้ยอ่ะเดี๋ยวผมเข้าให้ดูแล้วกันครับใช้ warp ให้ดูก่อน พอเราเข้าไปเนี่ยมีโอกาสเจอคนนะเข้ามาแล้วระวังนะบอกก่อนนะระวังนะ อันแน่ อ่ะไปครับ เนี่ยมันสามารถทะลุไปโซนอื่นได้พอทะลุเสร็จปุ๊บมันจะติด cooldown ครับ เห็นไหมเนี่ยเราโดดข้ามมาด้านในละเห็นไหมตรงนี้มันมี cooldown นะครับฉะนั้นหมายความว่าเวลาคุณโดดมาแล้วคุณจะกลับไปอีกเนี่ยมันจะไม่ได้นะ Nope. นี่คือเราเราเกิดมาอย่างสงบมากๆโอ้เห็นเห็นบนซ้าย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 ไหนวะได้ยินแต่เสียงไม่เห็นตัวเออเดี๋ยวมันก็ต้องลงมามันไม่ลงมันก็ตายอ่ะเอาง่ายๆแค่นี้ ไม่รู้ผมไปละ ไหนวะ โอเค สบาย ขนาดเมื่อกี้หาไม่เจอยังรอดปะโทจริงๆปืนแดงนั่นแหละ <laughs> โม้อย่างเยอะจริงๆคือปืนแดงนะจริงๆเรามีพลังวิญญาณนั่นเห็นไหมเนี่ยแต่ว่าเรายังปลดไม่ได้ซึ่งของพวกนี้เราไม่ได้ใช้เลยอ่ะเนี่ยกดละเนี่ย ใช้เพื่อหาศัตรู Ember Instinct ว่ะ นี่กดสเกลเลยเป็นไง ต้องมีเจอบ้างนะจังหวะนี้เฮ้ยเจอแล้ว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 
Has hit an enemy. A red dot's about to show on the minimap.
ขวาบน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 เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นไงล่ะนั่นไงล่ะนั่นไงล่ะเห็นละ จบเสร็จหนึ่งศพ
A glue wall can protect you.
อุ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแรงแรงแรง มันแรงอะไรขนาดนั้นมันมีอะไรอยู่ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเปลี่ยนวุ้นไม่ได้เดี๋ยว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  โอเคได้ละมา
Double kill.
ขวา
Triple kill.
Easy วะหนู ไปไปเกมสองเกมสองเกมหนึ่งมันง่ายเกินนะดิ มันต้องเป็นพลังของโกโจทาโตรุเดี๋ยวพงแพ็คเดี๋ยวว่ากันเล่นให้เด็กๆดูก่อนนี่
Double kill.
อุ๊ย
A glue wall can protect you.
Triple kill.
โอ้โหตกใจหมดเลยดิ โอเคดูก่อนทริงไปทางไหนได้อยู่ไม่มีเฮ้ยน้ำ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  เชื่อผมไหมเขานัวกันอยู่เขาไม่เห็นแล้วหรอก นี่เราโดดไปนัวเขาได้เลยว่าเขาไม่เห็นแน่นอนหรือเปล่าวะ
Dominating.
นี่แหละมีปืนมันก็ได้เปรียบเราสเกลได้ไงโอ้โหแล้วของเขาอย่างเยอะอะดิแชทคือเรียกว่าผมเอาของเข้ามาที่ผมอิ่มอิ่มอะ
Oh, on the minimap.
โอ้โหไปเร็วจังอะ ไปเร็วจังอะพ่อหนุ่ม นี่มาแล้วของโกโจ Unlimited Void หาก่อนหาหาก่อนเจอปุ๊บผมกดอะผมบอกเลยผมผมอยากรู้มาก
You've been scanned.
ว่าผมปลดทุกพลังแล้วเลยเดี๋ยวตรงนี้มันมันตรงนี้มันสุ่มเสี่ยงเอ้า แล้วผมยังไม่ได้ใช้อะไรเลย โอ้จบแล้ว ทีนี้พูดถึงพวกไอเทมที่จะขายในกิจกรรมบ้างครับ อย่างแพ็คแรกเนี่ยคือแพ็คโกโจซาโตรุเนาะแพ็คนี้พอเวลาซื้อแล้วก็จะได้ look มาเลยสอง look ครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบเป็นผ้าปิดตาหรือว่าแบบเปิดตามาเลยทั้งคู่พูดง่ายคือซื้อหนึ่งได้สองแบบคุ้มๆเลย แล้วก็จะมีพวกเอฟเฟกต์วิ่งเอฟเฟกต์กระโดดเอฟเฟกต์สังหารแล้วก็การ์ดต่อสู้โกโจด้วยนะครับแล้วก็ยังมีพวกท่าเปิดตัวพวกท่าพรมแดนไร้เขต พวกท่าพรมแดนอีกต่างๆนานาที่เดี๋ยวจะตามมาครับ ซึ่งผมเล่นให้ดูนะครับเพราะผมใช้อันนี้คือผมอวยโกโจไงคือหล่อเท่ระเบิดระเบ้อส่วนใครที่ไม่ได้อวยโกโจมีคนอื่นครับเมงูมิก็มีแพ็คเหมือนกันก็จะมีส่วนลดกระหน่ำเลยคือลดสูงสุดที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ถ้าซื้อครบสามชิ้นเขาจะมีให้เพชรคืนทันทีด้วยครับ rate ราคาตามโปรโมชั่นเนี่ยก็อยู่ตรงนี้เลยนะน่าจะเห็นในจอแล้วเนาะแล้วก็มีแพ็คเรียวเมนซูคุนะด้วยแพ็คนี้ก็เป็นแพ็คที่กดซื้อเราได้สอง look เลยนะก็คือจะได้เอฟเฟกต์วิ่งเอฟเฟกต์กระโดดเอฟเฟกต์สังหารเหมือนเดิมปกติเลยแล้วก็ได้ทั้งถอดเสื้อแล้วก็ใส่เสื้อมาเลยครับแต่ว่าถ้าเป็นผมผมจะชอบเวอร์ชันใส่เสื้อมันดูแบบว่าดูป๋าแล้วแต่คนแต่จริงๆคนดูเมะมาน่าจะชอบใส่เสื้อมากกว่าแหละทีนี้คุณก็จะคิดว่าเอามีแต่เสียตังค์เหรอครับพี่เออมันมีแบบไม่เสียตังค์ด้วยครับก็จะมีตัวแพ็คฟรีที่เป็นแพ็คอิตาริยูจิครับก็แค่ทำกิจกรรมเก็บสะสมค่าพลังงานคำสาปแล้วก็เอาไปรับชุดอิตาริยูจิฟรีได้เลยนะครับตามที่เห็นในจอเลยว่าทำยังไงบ้างทีนี้เดี๋ยวจะพูดถึงเรื่องของ collab ว่ามันมีอะไรบ้างเนาะอย่างแรกก็คือก็จะมีการเปลี่ยนแปลงพวกจุดยอดนิยมอย่าง peak ใน map เกาะสวรรค์เป็นโรงเรียนไสยเวทสไตล์ Free Fire นั่นแหละเนาะแล้วก็จะมีการยกระดับ gameplay ไปอีกหน่อยนึงเพราะว่ามันมีหลายเรื่องครับคือพูดตรงๆก่อนมันจะมีพวก gameplay ใหม่ที่คุณจะต้องวิ่งไปเก็บเป็นลูกๆเดี๋ยวผมเล่นให้ดูแหละว่ามันมีอะไรบ้างเนาะพอคุณเก็บแล้วเนี่ยคุณสามารถเอามาปลดล็อก skill ต่างๆได้ครับไม่ว่าจะเป็นหมัดไสยเวทเอ้ยพรมแดนไร้เขตเอ้ยหรือว่าจะเป็นที่ผมใช้บ่อยและชอบใช้มากๆคือแมลงครับเพราะแมลงมันสามารถ mark ตำแหน่งของศัตรูได้ทำให้เราพอจะเล่นเกมได้ง่ายขึ้นแต่บอกก่อนนะผม beginner มากๆฉะนั้นจะมีเล่นงงๆหาไม่ค่อยเจอเป็นมันเรื่องปกติแหละ <laughs> แต่ว่าพวกนี้มันทำให้เล่นเกมง่ายขึ้นกันละกันครับแล้วเราสามารถเข้าไปเบียวท่าต่างๆที่เป็นของจูจูสึได้ด้วยยังไงก็ลองแวะเข้าไปเล่นดูนะครับเจอลูกฟ้าๆอย่าลืมไปเก็บเพื่อเอามาอัพพลังความเบียวของเรา แล้ว collab ครั้งนี้นี่ยังมีเพลงพิเศษอย่างเพลง Awakening Path แล้วก็ Awakening Battle ที่ทำขึ้นสำหรับความร่วมมือในครั้งนี้โดยเฉพาะด้วยนะ โดยคุณโยชิมาสะเทรุยเนี่ยเป็นคนประพันธ์เพลง มันคือต้นฉบับของมหาเวทผนึกมารนั่นแหละครับ ส่วนอันนี้เป็นของจาก Official ที่ผมได้มาเนาะ อันนี้ผมไม่ได้ขิง คือจะให้ดูว่ามันมีอะไรบ้าง เพราะว่าถ้าใครอยากได้เนี่ย จริงๆ คุณสามารถติดตามทางที่แฟนเพจของ Official ได้นะครับ จะมีพวกข้อมูลก็หวังว่าใครที่ตั้งใจติดตามจะได้กันทุกคนนะ อันนี้เปิดให้ดูว่ามีอะไรบ้างเฉยๆ กล่องจะมาเป็นแบบนี้ครับ เฮ้ เดี๋ยวผมแกะข้างในให้ดู อย่างแรกที่ได้มาเนี่ยคือจะเป็นนี่ สติกเกอร์ นะครับ อย่างที่สองจะเป็นกล่องแบบนี้ พี่ไม่ต้องให้ผมดูกล่องก็ได้ครับ คืออย่างนี้ครับน้องข้างในกล่องเนี่ยมันจะมีอุปกรณ์สำคัญสำหรับเกมเมอร์สายมือถือทุกคน มันคือปลอกนิ้วครับ มันมันสำคัญมากครับปลอกนิ้วเนี่ยครับ คือปลอกนิ้วเนี่ยมันช่วยเยอะครับสำหรับเกมที่ต้องการใช้ความแม่นยำสูงแล้วกันเวลาที่คุณเล่นเนี่ยมีผลมากๆ ต่อไปจะเป็นตัว keychain นะครับ ก็คือตัวพวงกุญแจ อันนี้ผมแกะให้ดูว่าด้านในมีตัวอะไรบ้างนะครับ นี่ ห้อยมาเลยทีเดียวครับครบครบ ห้อยมาเลยทีเดียว คือมันอยู่ในอันเดียวกันนะครับความหมาย นั่นแหละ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  มาด้วยกันในอันอันเดียวเลย แล้วก็อันนี้อันนี้เนี่ยจริงๆมันจะเป็น สาม ดี นะซึ่งบอกเลยว่า เห็นไหมมันจะมีการขยงขยับ ยุคผมของเล่นแบบเนี้ยมีเยอะมากในสมัยก่อนแต่ว่าตอนเนี้ย เขาไม่ค่อยทำกันแล้วแหละมันก็ถือเป็นของแรที่หายากขึ้นมากนะครับ และสุดท้ายก็จะเป็นเสื้อนะครับเสื้อก็จะมีสกรีนหน้าหลังเลย อันนี้คือด้านหน้า และ อันนี้คือด้านหลังครับ โทษทีพอดีห้องผมแคบให้ดูได้เท่านี้จริงๆยังไงก็ใครอยากได้ติดตามที่แฟนเพจ Official ไว้นะครับเดี๋ยวเขาจะมีประกาศก็ถ้าติดตามก็ขอให้ได้กันทุกคนนะก็จบเรียบร้อยนะครับก็หวังว่าจะสนุกกันจากการที่ได้เห็นลุงที่เป็นมือใหม่เข้าไปเล่นนะครับว่าสภาพมันเท่ขนาดไหนจะพูดว่าทุเรศทุลังก็อายตัวเองเนาะแต่ว่าผมว่าผมเล่นโอเคอยู่แล้วนะมันอาจจะมีแบบหมุนหาทางไม่เจอบ้างวิ่งงงโอ้ยเขาอยู่ตรงไหนอ่ะแต่ขอให้รู้ไว้ว่านี่ขนาดผมเล่นแรกๆอะครับผมยังเล่นได้ขนาดนี้คือถ้าสมมติว่าผมเล่นจริงจังจะเข้าวงการผมก็พูดตรงเลยว่ากระจอก <laughs> สุดท้ายเดี๋ยวว่าคลิปนี้สนุกก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปด้วยนะครับแล้วก็แปะลิงก์ดาวน์โหลดมาให้เรียบร้อยใครสนใจโปรโมชั่นไหนแพ็คไหนก็ลองไปตามกันดูตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่สิบสามกุมภาพันธ์นี้เท่านั้นนะครับแต่อย่าลืมครับเราแค่โหลดมาเล่นฟรีก็ได้เพราะว่ายังไงเรามี skin ที่มันสามารถได้แจกฟรีอยู่แล้วจากการเพียงแค่เล่นเกมสะสมเข้าร่วมกิจกรรมนะ ไปละแค่นี้แหละ บุย